นั่นแหละ
มาพี่น้องมาบัดนี้
แซ่บปะนี่เนาะ
โอ้ยต่ำหุงพี่น้องเมื่อนี่
รอบดึก
รอบเด็กว่าสั่น
จะถุงเหรอ
ครับ น้องสาวซื้อมาเป็นยังไงมีมือนี่
สองถุงเคิง
ไปยังไงมาจากไหนคือเป็นตะเมียใช่
โศกโศกไง
ฮะ
เจอโศกไง
เจียโซงไง
อืม
<laughs> โอ้ยยากเนาะ ครับ ผมจะแก้เมื่อยก่อนเอา พี่น้องปลาตัวใหญ่ๆ
จ้า
สมพักเสียน
น้ำไผ่นี่
น้ำพี่อุดเหรอ
ก็เสียหน้าบ้านเลย สมพักเสียนปลารสครับ
ปลานาแรม
ปลาหน้าแหลมมาทันเอากินพี่น้องบัดเลย
แซ่บบ่ กรอบบ่
กรอบๆเลยพี่น้อง ปลารส แซ่บพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ย กด subscribe ตามด้วยกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ
อืม
พะเมา
พี่น้องครับพี่น้อง
มาแม่น้องมาแม่โอ้ยหิวมาอีกแล้ว ไม่ใหญ่มึงเนี่ยเนาะ
สวัสดีครับ
บักจุกแดงนี่เลยพี่น้อง เอาอีกแล้วมือเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือหูทีมาพี่อุดมันคือหูทีมา
เฮ้ยแล้ว
ตั้งอยู่โต๊ะ
มันยางไม่จากของบาทเลยนะ
ตั้ง
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่โต๊ะ
สองเศร้าเลยนะครับ
น้ำยาครับน้ำยา
ครับตั้งไว้ไกลๆเพื่อน
บักจุกแดง
เราต้องถามหาเลย เราต้องใส่พี่นาคเลย
เออ
แล้วก็ที่เออใส่ได้ ใส่ไม่ได้อีก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ครับกับเขา บรรยากาศโอ้ยยุงมาหลายเหรอพัดลมมาอีกด้วยเอ๊ะ
ขอด้วยกันครับ มีแค่นี้แหละครับกินแค่นี้แหละครับกินแบบง่ายๆ
ไม่ใช่เนาะ ไอ้หนาไม่เป็นยังไงบุ้นี่
ครับ
เออ
มาเด้อพี่เอ้ย
เป็นบ่วงอยู่เด้อ ถามหา
บ่แม่น บ่แม่น
เอิญคืออะไรมาเด้อพี่
<laughs> เดี๋ยวเราจะเสียกูจะมาเอื่นเราบ่แม่นครับเอื่นคือว่าเอื่นกินฮอดกันนะครับ
ได้ไหมเนาะ
กินฮอดกินฮอดกันเออ
พี่หน้ามักแสบเลยนะ
ว่าสิแวะไปเยี่ยมแล้วพอดีเคลียร์ปัญหาไอ้บ่ทันจบอยู่
ห้ามเยี่ยมห้ามเยี่ยม
ตั้งใจ ครับ บ่สิไปเยี่ยมแล้วอีหลีเด้เนาะ จนค่ำเนาะว่ายังงงอยู่ก็เลยบ่ได้ไปเยี่ยมตั้งที่ตั้งใจว่าจบตรงนั้นก็สิไปเยี่ยมเราเลยเนาะเธอเนาะ
สมพักเทียน
เพิ่นบ่ให้ไปไหม
ไม่ไปกับไปก็เอาตัว
บ่แม่น เราเว้าเล่นซื่อ
อืม
มันไปก็มั่นใจมันก็ดี
ครับ
บ่แม่นเราก็มีอยู่
เอามาแสบไปกินอะไรเนี่ย
มาพี่น้องมา
มาครับ
แซ่บแซ่บ
แสบอยู่
บ้านนี้มีแต่เรื่องดีๆแล้วครับเรื่องทุกข์โศกหายไปละ
ทำบุญกันดิเออทำบุญแล้วกันอันเบิดสุกเบิด เบิดทุกเบิดโศกไปดอก
ลองให้พ่อด้วยพี่พี่ให้พ่อผมดู
ฮะ
ให้พ่อดู
นี่อันนี้
สองรอบอยากแตกคิวก็ดีก็อยากแตกอีก
เดี๋ยวมันมันต้องไปปลดล็อกเสียไอ้นี่นะเออ
รถหันเสียบ่รถเฮาเสียหายบ่
เสียแล้วเนาะ
สีเหลือบ่เจ้า
ไป
ขับก็ได้เลยล่ะ
ได้พ่อน้ำปูเลยไปได้พ่อน้ำปู
ก็แสดงว่าเป็นไรนะ
ต่อไปต่างต่างชุนใหม่
อืม
ไปได้พ่อน้ำปูโอ้ใส่น้ำยาจากบ้านก่อนพี่น้องเลย
ครับ
ครับ
อืมอีหยังเนาะอีหยังครับเนี่ย
อืม
ของดีของดี
บักสองเศร้าวะ
น้ำหวาน
สองเศร้าไว้เลย
น้ำแดงเฮลบอย
น้ำผึ้ง
เขาเอ้ยยังก็
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
เทพายังตีขวดแต่
ยาดองน้ำผึ้ง
แต่ว่าไปว่าถือว่าบ่ได้
ยาดองน้ำผึ้ง บ่บ่แม่นเด้อว่าภาษา
พญาพญา เทพาอะไรจะยาเจ้าอย่างก็พญาเทขวดวะ
พยาน
ยังก็
พยานเกาะ
พญาเทขวด
ไปว่าอย่าง
เป็นตัวพี่
ภาษาเราไปเฉยๆแต่ของว่าเป็นยา
เจ้าที่
เนี่ยครับ มาพี่น้องมา
โอ้ยพี่ท่านหวาน
เออเพราะว่า
ยานเนาะ
แซมยาจะบังกันพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
พี่ภาษาได้กินนั่นเรื่องเรื่องกัน เบิ่งหน้าครับ เบิ่งสู้ผมครับ
วันบางระจันเนาะ
รอหักนะ
แต่นี่คือแล้วอยู่เดี๋ยวตรงไหนเปิดแล้วครับ
ก็อย่าไปแต่ยอแค่
เนี่ยว่าก็มาตัดคือฟิวหมดเลยนี่วะ
ไปเลยเจ้า
แม่งมือไปจัดเลย
ตัดคือกันเลยบ่
เอา อืม
มันอยู่บ่ด่าใหญ่เบื่อ
บ่ผมจะกัน เอายกยกให้บักให้
บอกแก
บ่ผมกินดีอยู่
บ่บ่กินหน่อยหน่อยนึง
บ่พี่
บ่เอาใส่ก้อนบางเดียวหน่อยหน่อยเด้อ
มันใจกัน
ไม่เป็นยาตัวน้องบ่เป็นยาเป็นยา
ไอ้มีไอ้มีไอ้มีอะไรเดือดเลยลม
เออให้มีนะ
เออเป็นยามีเป็นยาดีดี
นอนเด้อ
ไอ้ใส่ใส่น้ำผึ้งนี่เนี่ยเอาเมียว
กินน้อย อันนี้
มันเต็มแก้วเลยพี่
บ่บ่ไปยังบ่ไปยังมันใส่น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งแล้วเขากินอย่างนี้ไม่ไปยัง
น้ำเพิงเราใส่ลิ้นใส่รี่ไปตัว
เอ้ยน้ำผึ้งเดือนหาผมเนาะน้ำผึ้งสองปีเนาะผู้กองกูเดี๋ยวให้เนาะ
น้ำเจ้าอยู่ใส่
อืม
สับสนเด้อทีมไปแล้วน้ำหมดแล้ว
เอายกยกก่อนน้อง
น้ำมันถึงแล้วบ่
เออ
อืม
เดี๋ยว
โอ้
น้ำยาน้องสาวก่อน ปั๊บเออ พี่เดือดอยู่บนมือครับมือเนี่ยเป็นยังไงน้องใส่ใส่เบิด
เครียดเนี่ย เออใส่เบิร์ดจะได้ฮักเจ็ดเออ
เราก็เอาคัก
เออมันไล่เลือดมาแม่นมันไล่เลือดตัวน้องมาแม่นแม่นไล่เลือดปื๊ด
จวดเออ
ได้เข้าไป เป็นยาสตรีตัวกินเรานาแดงตัว
กองเชียร์
ปั๊บโอ้
เออ
แจ๋ว
อ่ะถ้าผุดดูกองเชียร์ผุดดู
เอาจะบังบ่เจ้าเดี๋ยวบังหนึ่งบังหนึ่งบังหนึ่ง
กินบ่ได้กินบ่ได้
เออ
ฮะ
บ่กิน
ไม่ค่อยได้เลือดเลยลุง
เจ้าสิพาไปโรงพยาบาลแล้ว เสียไปหากันโรงพยาบาลเด้
เออ
โอ้บ่ได้ตาบวม
พอพอมาอยู่พอมาอยู่ก็พี่บอกกินเลยเนาะ
บ่ตาบวมตาบวมอืม
หมอ
ตาบวมพี่เลยเจ็บท้องนะ
ครับ
แย่
พี่
เออแพ้เอาแม่โอ้เดี๋ยวก้าวเข้าแพ้ก่อนเดี๋ยวตัวก่อนเจ้า
ยัง ตัวนี้ได้พอแล้วครับ
ฮะ
แย่มันกินร้ายนี่ก็สิบ้า
เลยเอากัน เดี๋ยวมึงบ่ายอีกมึงทีหลัง จะออกบ้านออกช่องระบาดเนี่ย
มืดอายแม่บัดหลังสิ
ว่าแม่ ว่ามันมันโทรมาเหรียญมันขึ้นอยู่นอนถอดโซ่โอ้ย
รอรอไต่นอนขึ้น
ดูนะ ปาดมันจะเอาดอดจังสิข้างบนข้างล่างเลยบ่
แม่นบ่ได้น้ำกันเนี่ย
เดี๋ยว
น้องคนละหม่อง
พี่น้องมา ป้าดพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเด้อครับมาครับยังไงพี่น้อง
มีแค่นี้แล้วมือนี้ครับ
อืม
กินแล้วแน่กับแกมเลยจะเมา
ไอ้นาไม้ไอ้
เขาเด้อกินเขาเด้อ
อืมโอ้ยหอน
ฝากถึงไอ้นาไม้นะครับ
อ๋อหอนทองบุบวับบุบวับเลย
ไม่ยังจะฝากทางไหนนะไม่บอ
ฝากถึงอยู่ครับมาเด้อพี่
กินจนพักน้อง
กินทาพี่อยู่มีแค่นี้แหละพี่ บอกพี่เรามีแค่นี้เด้อพี่
อืม
ฝากถึงพี่นาไม้เนี่ยมีแค่นี้มีส้มตำกับบ่ได้รู้ร้านเลยคืออยากเจ้าอยู่เลย
มีปลารสเลยสิอยากกินอีก
มีปลารส มีปลารสกับส้มตำแค่นี้เลยแต่ก็แซ่บเหลือเกินครับ
แซ่บ
แซ่บแซ่บบักฮุ่งกับบักฮุ่งหน้าบ้านนี่แหละครับ
ปลูกกับบางหุ่นหน้าบ้านเท่านี่ปลูกไว้เห็นเนาะ
ครับ บุกไว้ครับ
ปลูกเสือมาเองแล้วสามต้นแล้ว
ครับ จะปลารถปลารถริมคลองป่ะพี่ ริมคลองเรือขังวะ
รถริมคลองนี่แหละเออสวนบักเซียน เจ้าบ่มีเขาเจ้าบ่มาหามีในเมียงเขา
อืม
นี่
ที่ทำนี่อ่ะ
ปลานิ่นโอ้กินปลานิ่นก่อนนะสวนให้บักอันนี้มัน
ซิมเบิงซิมเบิงครับ
ขี่รถน้ำเอาเงินน้ำ
บอพ่อว่าอะไรครับ
เออ เออพอแล้วเนาะ
ทานนะครับ
เราเขาลืมไป
ครับ
ก็จะเกลียดถึงสมองอีก
ครับเนื้อปลาแซ่บๆครับ
เสียเคาะไปเลย
อืม
ใครอยู่เสียทำนี่
แซ่บพี่น้อง
ครับ
เสียอะไร เคาะ
อย่ามาใช่อะไร
ทานทานทานนะก่อน
ว่าเห็นเขาอยู่แถวนี้
อืมอืม เนี่ยชูถูก นึกว่าจะเสียวเอาเราเว้ย
จังบวกด้วย
โน
อืมแซ่บเลย
มามามาครับ
แต่บอกคุณยาย
แซ่บเดี๋ยว
อืมเป็นเพราะเป็นเพราะไงเป็นตาย่าหรือเปล่า
เจ้าสาคูนะแม่มีเบิ่งสาคูต้นเพราะว่ามือนี่ไทย
เขาก่อนเขาก่อน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ต้นสาคู
ต้นสาคูมันเป็นสาคูมันนั่นสาปะหลังสาคูต้นพัทลุง
สาวกูต้ม
ไอ้ไปซื้อมาหมื่น
สาวกูส้มตำ
กินบ่ ให้เบิ้งบ่ได้บ่เข้าใจ
บอกเอามาให้กินแล้วเนาะเขาซื้อมาเขาสินค้าโอท็อป
เอาเขากินยังไงอ่ะ
โอ้ยกินเลยเอามา
กินยังไงบ่เข้าใจ
เดี๋ยวทุกเดี๋ยวพี่ก็ไม่กิน
ต้นคือต้นหมกตาลเห็นบ่
อ๋อ
ถ้าไปเบิ่งอย่างเขาพาปุ๊บออก เขาไปใส่คือคุณกับข้าวนี่แล้วเขาไปบีบมันน้ำมัน
เออ
พี่พี่
เป็นพัน
ทำไมไม่รู้จัก
เป็นพ่อเลยอ่ะ
วิอูแก้วเดียวนี่เมาเลยเนี่ย
พี่หนาไม่เด้อครับเด้อมาเด้อครับ เปิดครับเนาะรอไปหรอครับแซ่บแซ่บ เดี๋ยวมือเจ้ามา
ถ้าก็ไปเมกะ
บอก เจ้ามาเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
สิสิหาให้แนวสู้แนวกินมามาสู้กิน
แผนเป็นยังไง
มีแต่แค่นี้ครับ
สาวกูต้ม
ปลานาน้อยครับ <laughs> มันน้อย
เมาเลยแก้วเดียวเมาแล้วเนี่ย
โอ้ยงงแล้วก็
เมาให้พี่นาง
บ่เป็นหยังดอกน้องถือว่าเขา
เป็นกิน แต่บุ้งตำดูแล้วจืดเลย
ฟาดเคราะห์เด้อ
โอ้ย
แซ่บแซ่บ
หรือว่าเขาฟาดเคราะห์อายว่าฟัง
ตอนนี้ไม่แสบหน่อย
ครับ
อืมผ่านเคาะ
เขาโทรเขาเป็นห่วงตัวเขาโทรหาว่าฉันมือนี่ แต่ตัวออกไปผู้เดียวเขากันหาแม่นเขาหูจักว่าตัวอยู่คนเขาอัน เขาหูจักว่าตัวเมาซองเอาแทงอันนั้นเขาดิ โอ้ เอากินกิน
ครับ
อืม
เออแซ่บ
จืดเว้ย
อืม
แซ่บแซ่บกินกับบักฮุง
ปูดอง
กินกับบักฮุงครับเนี่ยปลารสเนี่ยครับกินกับบักฮุงครับ
กินได้ยันหัวเลย
โอ้
ได้เบิดตัว
อืม
เนาะ
อร่อยครับ
มันกรอบดีไหม
แซ่บปะเนาะ
แซ่บครับ กินซ้ำนี่ละกินไรมันเปลือง
ปลารสทอดปลารสอบ
ครับ
มีหนูมันสิอบหนูกินซ้ำๆหนึ่งเอา
เว้ย
บ้า
มือหลัง
ปลารสบ่แม่นถือเลยครับขีดละสามสิบบาทได้ลูกพี่
บอกจะมามีหนูดูเถอะ
ครับ โลละสามร้อยจะเบิ่งมัน
มีกี่หนูวะ
มือหลังมือหลัง
อ่าซ้ำนี่ละกินซ้ำนี่ละ
แค่นี้ก็เยอะแยะแล้ว
เออซ้ำนี่ก็หลายแล้ว
ตัวมันสิละลายตัวเขาสิมักตัวเขาสิอบ
เออ อยากไปนั่งอีก
เด็ก
ไอ้คอยดูเถอะ
เด็ก
คอยเปิดน้ำยากันบ้างกันเนาะ
เจ้าคือรอแท้
ฮะ
เจ้าคือรอแท้
อุ้ยบ่รู้เจ้าสิฮักข่อยบ่เนาะครับบ่เนาะ
น่าน้องกันเองเลยน้องเอง
พี่นางอย่าบอกก็บอกเป็นตาหยอกอย่าบอกว่า
บ่รู้เจ้าสิฮักข่อยตี
เป็นตาหยอกแท้
ใส่น้ำยาจากบังครับพี่น้อง
หนูเมาแล้วจะไปต่อมาเห็นหนูกินนะ
ตัดผมก็ยังเด็กหน่อยเนาะ พี่นางว่าเป็นตาหยอกแท้
ก็โตนะ
คุณน่ะ
แม่เฒ่าว่าคือไปตาหักแต่ว่า
ตาเออไปรอพี่นาง
น้ำยาบักจุกแดง เนาะ
เอาตรงนั้นล่ะได้ไปตาหักว่าซั่น
จะได้ตัดเท่านี้ตลอดละไปในสองผมนะครับ
ตุ๊ปูอยู่ บอกเลยนะครับอย่าไปตั้งหลัก
อ่า
กินหัวร้านโต การมาใส่ไหน ไหนกลมๆ
มาจอ
ครับตัดออกมากันคือ
ก็เราจะตัด
ว่าตากันห้าเลยนะ
เธอบอก จะพาพี่อูดไปแล้วเธอป่ะพี่เอาช่างพี่อูดเออเอาทรงพี่อูด
จับยัง
บอกกันว่าแท้กันกันคือ โอ้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่น้อง
น้องครับ
อร่อย
มาสิ
แซ่บๆครับ
พอดีเนาะพอดีเป็น
มา
อืม
อืม
โจงพี่น้องมา
มีแสดงว่าสมมติมีมีมีมือกล่องนั้นป่ะเนี่ย
เนี่ย
มือกล่องอาชีพอะไรป่ะเนี่ย
มือกล้องมือตัดต่อของเขาเฮ็ดเบิด
เออ
ก็ให้บริเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ครับ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
แผนกตัดต่อแผนกกล้อง
กำลังเบิ่งใหม่
อืม
เก่งพร้อม
อืม
ไอ้เบิดไอ้ แต่ถั่วเนาะ ขอรถ
เปิดรถ เปิดรถยัง
ฟิต ฟิตหลด
<laughs> ปิดหลวด
ผิด
ไม่บอก
ปิดหลวดว่าซั่น
พี่รถ แม่นี่บอกพี่ ป่าพี่เข้าใจอยู่ป่าจะรถมันบ่แม่น
ภาษาอังกฤษ
ปิดอยู่ป่า
พี่เดีพี่เดีเข้าใจอยู่ป่าจะรถเดี๋ยวมัน
ใจเรียน
มาแต่ใส่รถ เจ้าเป็นอาจารย์ที่เจ้า รถ
เรียนได้ครึ่งหนึ่ง เรียนภาษาอังกฤษครึ่งหนึ่ง
มาพี่น้องมามามาอืม
พี่พีเป็นจะเสียบค่ะ อืม
อืม เพื่อ บรรยากาศบ้านมังกรแดงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
มีสำเนียงเหรอครับกินสำเนียงอยู่ด้วยกัน
อืม กดติดตามกดเปลี่ยนร่างใจกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราบาดกินใหม่ๆที่เขาเนาะ
ครับผมวันนี้ก็มานั่งกินกับ
ครับ
ข้าวส้มตำกับหมูอ้ายมายังเรา
ตั้งสรรค์
ครับ แล้วก็บ่อยอยู่
น้อง ตัวหาตลอดเดี๋ยวเอาจากน้ำยาจากบังก็น้องได้บังไหมครับ
บอบอ
บ่บังเดียวบังเดียว
บอครับเอาดิผมเอาโซดาดีกว่า
บ่แม่แม่บ่มันมีอยู่นะ
ครับพอพออันนี้ผมกินมาแล้วครับ
มาโอเคเอามา
โอเคโอเคครับ
เราสิไล่อีก
โอ้อยากให้มันไหลค่ะพี่อูดเลย
บ่
บ่ได้มันไหลเด้อ
บ่ไหลดอกบ้าอยู่ส่วนนี้ไหลเลย
กินกันมานี่ต้องเบรกมันบ่อยๆแตะเบรกมันเรื่อย
บ่ไหล
ปูดองพี่น้องยำครับครับ
กินนมกินมาสิละพี่
ครับพี่น้องครับ
ปูดองยายหมู
พี่นางเลยบ่ได้กินเลยพี่พี่อูให้ท้ายกล้องอยู่หั่นแหละ
คอเคสบอพี่นั่งคอเคสบอ
เดี๋ยว ครับเอา
เอาไก่ไรกันหนาไงเต็มกล่องอะนะก็เลยต้อง
นี่ครับ นี่ครับ
เบอร์
เอ
มีคนแสดง้โชว์ให้กี้
ยให้เจ้า
เออมันเก่าจากสินนะแม่เนาะ
แก้วเดียวหนูยังมึนเลย
ถึงใจกูไรเดี๋ยวจะว่ามึงบอกกูเดือนดอกอีกแหละ
ดาราแล้ว
สูตรพิเศษครับอันนี้ผู้กองวุฒิเนี่ยเพิ่นเอา
มันเพิ่ง
น้ำผึ้งให้น้ำผึ้งสองปีเนาะน้ำผึ้งสองปี
สามปี
สองพันปีป่ะครับ
โอ้ยขอบคุณผู้กองเด้อขอบคุณขอบคุณเด้อครับเอ้ย
สองพันปีป่ะก็บอกสองพันปี
เดี๋ยวซื้อยาไปส่งฝากไปไปฝาก
เออเดี๋ยวเสียไปฝากผู้กองด้วยนะครับ
ฝากกันต้อนกัน
ขอบคุณขอบคุณอยู่บักจุกแดงนี่ครับผม อันเลี้ยงใส่อะไรเขาจะเป็นเลี้ยงใส่เขาเดี๋ยวยูทูบเขาก็ได้
เรื่องเขาเตือนนะ
พอดีเป็น ผสมแห้งแต่
อืม
ฟินหลดฟินหลด
ฟิตรถ
ฟิตหลดฟินหลด
แม่นจะบอกเขาบอกสิว่าฟิตรถ
แม่นดอกเราคิดเอาว่าไว้เถอะ
เอาปลาจะมาห้องยังไงน่ะ
เมื่อกี้เอาอัน
ปลามาฟิตนั่นละ
เออ
ฮะ
เอาแตงโมไปแหน
อืม
น่าดีใจแล้ว
แม่
ตาก็แม่นอยู่ดอก
ครับหัวโม่
บ่แม่นแต่ที่เราโทรไปอันนี้บอกประกันน่ะเนี่ยแล้วคนเรานึกว่าฉันไปด่าเรา
อืม
เราเอาผัวแล้วมาแล้วเอาปืนผัวน่ะถือปืนไปหน้าบ้านเลยแหละ
ไม่ใช่
ถือปืนหลีอยู่ข้างใน
ไป
ว่าอย่าบอกอย่าบอกสิลมยืน
เนี่ยมาเปิดประตู
ไป
ไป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 
อืมแล้วเราก็ไปตัดต่อ
พอแล้วค่อยเอาสวัสดีคุณก่อน
แล้วพี่อู๊ดไปตัดต่อ
ปิดปิดตาดอกเดียวตอนนี้
ฮะ
เป็นหยังดอก
ไม่เป็นยังครับเราได้
พอแล้ว
เราตัดต่อได้
อืม
ไม่ต้องเว่าค่อยเว่า
อืม
เอาเดี๋ยวกะ ครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
แสบแห้ง
คลิป คลิปนี้ถ้ากับฝากไว้ทำได้เป็นยัง
ครับฝากไว้แค่นี้นะครับ
ว่าไปของก็บอกหาคลิปกันนะ
เอ้าคือออได้
นั่นไปบ่
เอ้า
มันเห็นมันกินน้ำเปล่า
พอดีสิ้นแล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ดัน เด็กอยู่แล้ว
ฝากไว้แค่นี้ครับ
กูบ่ายงามเลย
อย่าลืมกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
อ่า